สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรารีวิวกระสอบญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ กระสอบญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ รหัส FJ ยี่สิบหก นะคะ FJ ยี่สิบหก นะคะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อยืดคอเต่าแบบเป็นผ้าผ้ายืดอะค่ะ ผ้าผ้าเสื้อยืดนะคะ กระสอบใหญ่ หนึ่งร้อย กิโลพี่นะคะ จำนวนเยอะมากๆเลยนะคะ จำนวนเยอะมากๆเลย
ไปเลยนะ
จ้ะ ไปได้เลยค่ะ จำนวนเยอะมากค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอคลิปนี้นะคะ แล้วแจ้งน้องแอดมินทาง ไลน์ หรือทางเพจ Facebook ของทางร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สวยงามมาก ไซส์สวยนะคะ ส่วนแบรนด์เนี่ยขออนุญาตนะคะ ถ้าตัวไหนแบบว่า อ่า เห็นชัดนะคะ หรือว่าใกล้ๆนะคะ ก็จะ อ่า แจ้งพี่ๆให้นะ นี่นะคะ ไซส์เป็นไซส์เอเชียบ้านเราปกตินะพี่ คือต้นทุนเฉลี่ยในกระสอบอะตัวหนึ่งอะไม่ถึงนะคะ คือประมาณสักสี่ สี่บาทห้าบาทประมาณนี้นะคะ ถือว่าถูกมากค่ะ ถูกมากนะคะ นะคะ ใส่ได้หมดทุกโอกาสค่ะ ลูกค้าหลายท่านชอบใส่กับกางเกง ยีนเอวสูง หรือบางท่านก็จะใส่กระสูทนะคะ เป็นแบบ blazer ไว้ด้านในอะไรอย่างนี้นะ ใครสนใจสอบถามได้เลยค่ะ สอบถามได้เลยนะคะ นี่คือทั้งกระสอบนะพี่ ทั้งกระสอบเลยนะคะ อยากจะให้รีบเพิ่มแจ้งได้ค่ะพี่ขา รีบเพิ่มแจ้งได้นะคะ ค่าบริการในการรีดนะคะ กระสอบละห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะ พี่ก็ไม่เสียเวลาในการทำผ้าค่ะ ได้งานสวยๆพร้อมขายทันทีเลยนะคะ ได้งานสวยๆพร้อมขายทันทีเลย นะคะ งานสวยทุกตัวจ้ะพี่ดูได้เลยนะคะ เปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นค่ะ ได้ทุกตัวได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบค่ะ เปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยนะคะ เปิดกระสอบแบบไหนได้แบบนั้นเลย พี่ๆท่านใดอยากจะให้รีดก็แจ้งได้เลยนะคะ เราจะย้ำกับลูกค้าเสมอเลยว่า เปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น ได้ทุกตัวได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบนะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ต้องการจะให้รีดนะคะ ก็แพ็คส่งได้ปกติลูกค้าก็สามารถที่จะเอาไปเปิดกระสอบไลฟ์สดนะคะ เปิดกระสอบคัดแยก หรือรีดเองได้เลย กระสอบใหญ่ร้อยโลพี่จ๋ากระสอบใหญ่ร้อยกิโลนะคะ อันนี้เราเพิ่งเปิดกระสอบนะ เราเพิ่งเปิดกระสอบนะ งานมันมียับบ้างเป็นธรรมดา เพราะว่าเราเพิ่งเปิดกระสอบนะคะ ผ้ามันอาจจะยับบ้างเป็นธรรมดาค่ะ The not fake ค่ะ The not fake นะคะ งานแบรนด์ จำนวนได้เยอะพี่ เดี๋ยวเราจะใส่เอาไว้ให้ใต้โพสต์ด้านล่างนะคะ ว่ากระสอบที่เราเปิดรีวิวลูกนี้จำนวนได้กี่ตัว ผ้าดีผ้าสะอาดทุกตัวพี่จ๋า สวยงาม เฮ้ยอันนี้เหมือนตัวเมื่อกี้เลย คือมันก็ไม่ได้มีคอเต่าทั้งหมดนะเนี่ยมันมีคอกลมด้วยนะผสมนะ เยอะนะคะจำนวนเยอะมากคือต้นทุนเฉลี่ยไม่ถึงสิบบาทพี่จ๋าเผลอๆไม่ถึงห้าบาทด้วย จำนวนมันเยอะอะ อ่าเดี๋ยวให้พี่หมีให้ดูอีกสักนิดนึงนะคะ ด้านล่างยังมีอีกเพียบเลยนะ
เยอะมาก ผ้าสะอาดนะพี่ ไม่มีเปื้อนนะ งานสะอาด
เยอะมากเลยนะ
ใช่
อยากได้กี่กระสอบก็บอกมาเลยพี่ ราคาถูกนะคะ เน้นลูกค้าเอาไปขายง่ายขายไว นำเข้าจากต้นทางโดยตรงค่ะพี่หา นำเข้าจากต้นทางโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านคนกลาง ไม่ผ่านการคัดแยกนะคะพี่
คอกลมก็มี
ผ้าสะอาดดี ผ้าสวยมากเลยอะ ราคามันไม่แพงด้วย นี่กระสอบเดียวนะพี่ เยอะมาก เยอะมากๆเลยพี่ งานสวยมากค่ะ ผ้ามันจะเป็นแบบผ้าเสื้อยืดนะคะ เหมือน เหมือน อ่า ผ้าเสื้อยืดทั่วไปอะค่ะ เยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะขออีกสักนิดนึงนะคะ ให้พี่ๆดูตัวอย่างในกระสอบรหัสนี้ แบรนด์เนี่ยก็จะมีพวก อ่า Uniqlo จี ยู เอช แอนด์ เอ็ม Old Navy Zara Gap อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า แบรนด์ basic พื้นๆของ ของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเวลาที่เราเปิดกระสอบเนี่ย ก็จะเจอแบรนด์พวกนี้อยู่ทุกรหัสเลย ไม่ว่าจะเปิดรหัสไหนก็คือเจอทุกรหัสเลยค่ะ แบรนด์พวกนี้นะ ถือว่าเป็นแบรนด์แบบ basic นะคะ ที่มี อยู่ทุกกระสอบ อีกเยอะนะคะพี่ขาดูด้านล่างได้เลยนะ นี่คือกองเดียวเลยนะคะ ในกระสอบนะคะ กองเดียวเลยคือเยอะมากๆค่ะพี่ขาเยอะมากๆเลยนะเนี่ย กระสอบใหญ่หนึ่งร้อยกิโลค่ะหนึ่งร้อยกิโล จำนวนเนี่ยเดี๋ยวหนูลงไว้ให้นะคะใต้โพสต์ว่า กระสอบที่เราเปิดเทสลูกนี้ออกกี่ตัวนะคะ สวยมากเลยนะดูดิ เยอะมากเลย โทนสีก็เป็นสี เบสิกพื้นๆเน้นลูกค้าขายง่ายขายไวนะคะจำนวนเยอะมากค่ะนะคะ ดูกันคร่าวๆได้เลย เยอะสวยนะคะพี่หมีเอาลงอีกค่ะลูกค้ามองไม่เห็น อืมนั่นแหละ ขออีกสักนิดนึง สวยทุกตัวจริงๆหยิบตัวไหนมาก็สวย ขออนุญาตเปิดรีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะคะยังมีอีกเยอะนะคะมีอีกเยอะเลยพี่นะคะจำนวนเยอะมากนะคะเดี๋ยวกระสอบลูกนี้ที่เราเปิดเทสเนี่ยจำนวนได้กี่ตัวเดี๋ยวเรานับแล้วก็ใส่ไว้ให้ใต้โพสต์ด้านล่างนะคะใครสนใจรหัสนี้นะคะแคปได้เลยพี่จ๋า เอฟ เจ ยี่สิบหก นะคะ เอฟ เจ ยี่สิบหก นะคะ Lady Total T-shirt นะคะกระสอบจากญี่ปุ่นค่ะพี่ค่ะกระสอบจากญี่ปุ่นนะคะสั่งสินค้าสอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ของทางร้านเท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะ